ผู้นำสหรัฐยืนยันพร้อมปกป้องญี่ปุ่นเต็มที่แต่ไม่รับปากว่าจะช่วยรบถ้าถูกจีนบุกยึดเกาะเจ้าปัญหา คดีโรงงานซอสศรีราชาในสหรัฐปล่อยกลิ่นฉุนเริ่มคลี่คลายศาลสั่งให้คู่กรณีเจรจาไกล่เกลี่ย หนุ่มจีนนักเปิดพิสดารตัวจริงชอบกินตะปูเป็นชีวิตจิตใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกนะครับกับคุณสุภาพชายบุตรจันทร์และผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพชายครับก่อนอื่นเรามารายงานความคืบหน้าของเหตุการณ์เรืออับปางที่ประเทศเกาหลีใต้กันนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตนี่อยู่ที่181 คนแล้วนะครับแล้วก็อีก121 คนเนี่ยก็ยังถือว่าสูญหายอยู่
ครับ
นะครับก็กำลังเร่งทำงานกู้เรือนี้กันอยู่นะครับว่าข้างในเนี่ยก็คาดว่าจะยังมีศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยติดอยู่อีกจำนวนมากอยู่เหมือนกัน
ครับแน่นอนครับเมื่อมีการเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นตัวเลขของผู้สูญหายก็ลดลงแต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะครับ
นะครับ ครับผม ครับอีก100 กว่าคนแล้วก็เป็นทางการเกาหลีใต้เขาก็ยอมรับแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเป็นภัยพิบัติทางทะเลที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศเขาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับครับยังมีอีกหนึ่งรายงานนะครับเข้ามาสดๆเลยล่าสุดนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียตอนนี้มีรายงานว่าเกิดการจี้เครื่องบินนะครับสลัดอากาศเนี่ยจี้เครื่องบินของสายการบิน Virgin Airlines นะครับที่บินมาจากประเทศออสเตรเลียตอนนี้ก็บังคับให้ไปร่อนลงจอดที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียนะครับตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเท่านั้น พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องรออีกสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ตามรายงานณเวลานี้บ่าย 3เศษๆเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้เพียงแต่บอกว่าเครื่องบินที่ถูกจี้เนี่ยได้ไปร่อนลงอยู่ที่สนามบินที่อินโดนีเซีย
ครับ ครับบนเกาะบาหลี
นะครับ ครับผมที่เกาะบาหลีแต่ยังไม่มีรายงานรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะฮะติดตามข่าวต่อไปนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมเอาละครับก็มาเข้าเรื่องนะครับเรายังสนใจการเดินทางมาเยือนของนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอยู่นะครับหลังจากที่เขาใช้เวลา2 วัน 2 คืนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานายโอบามาได้ขึ้นเครื่องบิน Air Force One นะครับไปลงที่สนามบินที่นอกกรุงโซลเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนเช้าแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มารีนวันนะครับเดินทางต่อเข้าไปยังกรุงโซลทันทีเลย
ครับ
นะครับ
ตามที่แจ้งไว้นะครับที่กรุงโซลเนี่ยมีการ แจ้งว่าผู้นำสหรัฐนะครับจะ
ครับ
พักอยู่ที่นั่นเป็นเวลา2 วันใช่ไหมครับ
ครับผมครับวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับก็ จะมีการหารือนะครับกับนางสาวปาร์คกึนเฮนะครับประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เขาบอกว่าประเด็นสำคัญเลยที่จะมีการพูดคุยกันนั้นก็คือเรื่องของ นิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเกาหลีเหนือเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอย่างคึกคักเลยนะครับบริเวณที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาชอบใช้เป็นจุดทดลองอาวุธนิวเคลียร์ของเขานะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจากนักข่าวเนี่ยก็พยายามไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือนะครับเขาก็ไม่ตอบรับหรือว่าปฏิเสธเขาบอกว่าให้รอดูแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะครับ
แต่ว่าหลังจากที่ เยือนของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับก็มีประเด็นน่าสนใจเหมือนกันว่า ในการเจรจา กับทางการของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีนักข่าวเขาก็ พยายามที่จะไปสอบถามถึงผลการมาเยือนนะครับของโอบามาที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับ
สรุปแล้วที่เกาะเตียวหยูที่ว่านี้
ครับ
เขาก็ถามสำคัญที่ถ้าภาษาบ้านเราก็บอกว่า คำถามวงแตก
จี้เข้าไปเลย
คำถามวงแตกนะฮะ
ครับ
ในกรณีที่บอกว่าถ้าหากว่ามีข้อพิพาทจนถึงขนาดว่ามีการสู้รบกัน ระหว่างจีนกับญี่ปุ่น
ครับ
ท่านโอบามา จะช่วยเหลือใคร
ครับโอบามาพอได้ยินคำนี้ปั๊บเงียบไปพักหนึ่งเหมือนกันครับแล้วก็บอกว่าจริงๆสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสนธิสัญญาซึ่งเป็นข้อตกลงความร่วมมือทางด้านการทหารและก็ความมั่นคงเนี่ยมานานแล้วคุณโอบามาบอกเลยนะครับว่าสนธิสัญญาเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนเขาเกิดด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งมันก็ครอบคลุมอยู่แล้วว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ยสหรัฐต้องช่วยแน่นอนแต่ในกรณีของเกาะเตียวหยูหรือว่าเซนคากุนี้คุณโอบามาก็เลี่ยงนะครับตามภาษานักการเมืองมืออาชีพนะครับบอกว่าเขาจะไม่มาขีดเส้นหรอกว่าถ้าจีนบุกตรงนี้บุกตรงนั้นถึงสหรัฐถึงจะช่วยนะครับแต่ความข้อตกลงอ่ะมันครอบคลุมไปคิดเอาเองแล้วกัน
ครับ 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 ครับ
<laughs> ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วย
ครับก็เป็นความชาญฉลาดของผู้นำ
นะครับ ครับ
ทางด้านการเมืองโลกนะครับการที่จะตอบคำถามบางสิ่งบางอย่างที่จะอาจจะทำให้
ครับ
เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นระหว่างทั้งสองประเทศ
ครับผม
กับของตัวเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นี่ขนาดว่าถามว่ากรณีไปอยู่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ถามว่าถ้าหากว่าจีนกับญี่ปุ่นนี่ขัดแย้งกันถึงขั้นที่จะต้องมีการลงไม้ลงมือกันเนี่ยจะช่วยเหลือใครเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็แน่นอนว่าคำตอบก็ยังเหมือนกับว่าเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้
ครับ
นะฮะจีนก็ไม่ได้มีการกระทบกระเทือนเลย
ครับ
ญี่ปุ่นก็ฟังแล้วก็อ้าวก็เชื่อว่า
ก็ยังดีนะ
อาจจะเป็นบวกกับเราก็ได้ว่าอย่างนั้นครับ
ใช่ครับครับผมการมาของนายโอบามานะครับก็ก่อให้เกิดเป็นกระแสนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างอย่างที่เราทราบผู้นำหลายๆประเทศนะครับก็มีปฏิกิริยาเหมือนกันโดยเฉพาะกับจีนเอ่ยหรือว่าเกาหลีใต้เอ่ยนะครับก็มีการเหมือนว่าปะทะคารมกันไกลห่างๆกันนะครับข้ามประเทศกันเล็กๆน้อยๆนะครับเกาหลีเหนือนี่
ครับ
บอกเลยนะครับว่าการมาของนายโอบามาครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้ภูมิภาคนี้เนี่ยเกิดการแข่งขันเพื่อสะสมอาวุธนิวเคลียร์กันมากขึ้น
ครับ
ทั้งที่ตัวเกาหลีเหนือเองนี่ เป็นตัวการสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้โอบามาเนี่ยต้องมาเยือนเกาหลีใต้ แล้วก็
ครับ
มาพูดคุยกับประธานาธิบดีของเขา
ครับ
นะครับ
ณเวลานี้บ่ายสามเสร็จเนี่ยผู้นำสหรัฐเนี่ยเดินทางถึงเกาหลีหรือยังครับ
อ๋อถึงตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับผมครับ
อ๋อถึงเช้าแล้วใช่ไหมฮะ ครับแล้วก็กำหนดการเนี่ยจะอยู่ที่เกาหลี2วันเท่าๆกับญี่ปุ่น
ครับ
นะดูเหมือนว่า4ประเทศนะครับที่โอบามามาเยือนในครั้งนี้เนี่ย ทุกประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่ประสบปัญหาภัยธรรมชาตินะก็ปัญหาหนักๆของแต่ละประเทศเลย
ครับจงใจอย่างบังเอิญ
อย่างเช่น ใช่ครับอย่างบังเอิญเลยแม้แต่สหรัฐเองก็เผชิญปัญหาเหมือนกัน
ครับผม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันที่เกาหลีเนี่ยยิ่งสดๆร้อนๆเลย
ครับผม
นะครับญี่ปุ่นก็กรณีของโรงไฟฟ้านะฮะระเบิดตอนนั้นแล้วก็ที่เกาหลีเรื่องของเหตุการณ์สดๆร้อนๆเรือล่ม
ครับ ครับ ครับ
แบบนี้นี่นะครับเป็นต้องดูว่าโอบามาเนี่ยเขาจะไปถึงวันนี้แล้วเนี่ยกิจกรรมที่เขาเพิ่มวันขึ้นจาก1วันตอนเดิมเป็น 2 วันแล้วเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ครับผม ครับก็คือที่แน่ๆเนี่ยก็จะเพิ่มกำหนดการไปเหมือนกับว่าให้กำลังใจกับญาติของผู้โดยสารที่ว่าประสบเหตุกับเหตุเรือร่มนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาวันหนึ่งตอนแรกเนี่ยคุณนายโอบามาเนี่ยจะไปหลายๆที่เลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และก็ศิลปะวัฒนธรรมของเกาหลีใต้คือคุณโอบามาเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าแกเนี่ยมีความผูกพันกับเอเชียมากพอสมควรนะครับแกเกิดที่เกาะฮาวายก็ถือว่าเป็นครึ่งทางระหว่างเอเชียกับสหรัฐอเมริกาตอนเด็กๆเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือที่อินโดนีเซีย
ครับ ครับ
นะครับแกก็เลยมีความสนใจในความเป็นเอเชียเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ
ครับ
ครับผมก็จริงๆแล้วอีก2ประเทศนะครับอย่างที่คุณสุภาพชายว่า
ครับ
อีก2ประเทศก็คือมาเลเซียกับฟิลิปปินส์เนี่ยก็เผชิญกับเหตุ ภัยพิบัติเหมือนกันอย่างมาเลเซียอย่างที่เราทราบกันนะครับเดือนครึ่งจะ2เดือนแล้วกับเครื่องบิน
ครับ
MH370
ครับ
ก็ยังไร้ร่องรอยอยู่นะครับส่วนฟิลิปปินส์ก็คือพายุไต้ฝุ่นไหเยี่ยนซึ่งพัดถล่มไปเมื่อปลายปีที่แล้วก็ถือว่าเสียหายเนี่ยหนักพอสมควรก็ถือว่าเป็น4ประเทศที่คุณโอบามานั้นเลือกมาได้อย่างพอเหมาะพอเจาะจริงๆนะครับ
ครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นเหตุบังเอิญหรือไม่ก็ไม่ทราบนะครับที่เลือกเยือนประเทศในเอเชียใน4ประเทศ
ครับ
แม้แต่ตัวเขาเองหมายความว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะตั้งแต่ถูกโจมตีต่างๆเนี่ยมาแล้วก็เดินทางมาเยือนที่นี่โดยเฉพาะที่ฟิลิปปินส์เขาบอกว่ากรณีของพายุไต้ฝุ่นไหเอี้ยนที่พัดถล่มนี่นะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนับหมื่นๆคนนี่นะครับ
ครับ ครับผม
ก็คงจะทำให้เป็นประเด็นหนึ่งที่ทางผู้นำสหรัฐเนี่ยจะออกมาเยือนและก็ปิดฉากการเยือนประเทศแถบเอเชียครั้งนี้เนี่ยจะมีมาตรการช่วยเหลือหรือให้การดูแลอย่างไร
ครับ ครับผมโดยเฉพาะเรื่องของความช่วยเหลือนี่ตอนนี้กองเรือที่7นะครับที่เคยสร้างชื่อตอนที่สหรัฐเนี่ยส่งไปช่วยเหยื่อพายุไหเยี่ยนนะครับตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วนะครับเพื่อช่วยเหลือ
ครับ ครับ
เหยื่อผู้ช่วยเหลือในการกู้เรือที่อับปางลงนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นอีกครั้งนะครับอย่างชัดเจนว่าสหรัฐนั้นต้องการจะคงกองกำลังหรือว่ากองเรือที่7เนี่ยไว้ในภาคภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับ เอาละครับช่วงนี้เราต้องพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้านี่เราจะไปดูปัญหาที่เกิดขึ้นจากซอสศรีราชาครับคนไทยรู้จักกันดีแต่ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับปัญหาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันครับ
ครับ ครับ